ตรงไหนดีฮะ
อยู่ตรงตรงกลาง
ผมขออยู่ตรงกลางดีกว่าครับ
ดีกว่า
ดีค่ะ แต่อย่าสับสนนะคะทำไมหันซ้ายทีขวาทีหน้าเหมือนกัน
เออ เออหน้าเหมือนกันเนาะเหมือนไหม อ๋อ อ๋อเขาถ่ายรูปอยู่ผมไม่รู้นะฮะ
ถ่ายรูปหน่อยนะคะ
อ่าเอาเป็นว่านะคะ ตอนนี้ก็ให้เขาสักนิดนึงนะคะ แอบปลื้มอยู่เหมือนกันเป็นแฟนคลับพี่รุ่นเหมือนกันนะคะ
ได้ครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอท
อย่าง
สมรุด ดอท คอมนะครับเข้าไปด้วยครับ
อย่างที่บอกว่าก็วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราสองคนจะได้เปิดตัวกันนะนะคะ
ครับผม
อืม
เปิดตัวอะไรครับ
คือปิดปิดข่าวกันมานานแล้ว
อ๋อ ผมเป็นเจ้าหนี้ใช่ไหมฮะผมเป็นลูกหนี้ใช่ไหมครับ
ที่
โอเค
อย่าซีอย่าซีเดี๋ยวปาปารัสซี่เขารู้
ล้อเล่นครับล้อเล่น
ค่ะเอาเป็นว่างั้น เดี๋ยวให้คุณรุจไปพักก่อนดีกว่านะคะเพราะว่าร้องมาติดๆกันแล้วนะคะก็ขอส่งปรบมือให้กับคุณรุจเดอะสตาร์หน่อยค่ะ
งั้นก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับงานนี้ยังมีอีกสองวันใช่ไหมครับ
ใช่ค่
สองวันค่ะ
พรุ่งนี้เป็นใครครับ
ะ
เป็นคุณเต้
พรุ่งนี้มี
เต้
วิศรัตน์ค่ะ
ใช่มีเต้นะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งน่าสนใจมากนะครับก็คือ
เป็น บอท ทอม
The Bottom Blues นะครับต้องบอกว่านี่ก็เป็นสุดยอดนะครับวงที่สร้างความสนุกได้สุดยอดจริงนะยังไงก็ขอฝากนะครับงานที่ชื่อว่า
ค่ะ
อะไรนะคะ
มีความพร้อมเพรียงเลย
เงียบ
Burapha Expo นะครับขอฝากด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
แล้วสุดท้ายนี้มีอะไรอยากฝากไว้ไหมคะ
อ๋อลืมฝากอัลบั้มตัวเองนะฮะใช่ใช่
เออเกือบแล้วเกือบแล้ว
ฝากอัลบั้มตัวเองด้วยนะครับโรแมนติกรุทนะครับตอนนี้ก็อาจจะหลายๆคนอาจจะมองหากันอยู่ในแผงซีดีนะครับน่าจะหาซื้อได้นะครับก็อย่าลืมซื้อด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะที่สำคัญนะคะเขาบอกว่าเทปผีซีดีเถื่อนไม่ซื้อนะคะอุดหนุนแผ่นแท้นะคะ
ไว้เจอกัน ถูกต้อง ใช่แล้ว
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวให้รุจไปรอที่บ้านก่อนนะคะก็เดี๋ยวต้องตามไปนะคะรุจนะคะ รอต่อที่บ้านนะ
คุณ พี่พี่รุ้บอกว่างงเลย
อ่านะ
มามุกไหนอ่ะก็
มาจริงนะฮะ
ใน เอาเป็นว่านะคะก็อย่างที่เมื่อกี้คุณรุ้ได้บอกแล้วว่ากิจกรรมดีๆของเรายังคงมีถึงพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้อีกนะคะ
ใช่แล้วค่ะไปจนถึงวันอาทิตย์เลยนั่นเองนะคะก็กับสินค้าดีๆนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆให้ท่านได้มาชอบชมชิมกันที่นี่เลยนั่นเองจากภาคตะวันออกของเรา
ค่ะ
และจาก
ทุกๆภูมิภาค
ทั่วทั่วใช่ทั่วประเทศเลยนั่นเองค่ะ
ทั่วประเทศเลยนะคะ